วัสดุวิศวกรรม การทดลองที่สอง กลุ่มที่สี่ สมาชิกกลุ่มมีดังต่อไปนี้ วิธีทำการทดลอง หนึ่ง เริ่มจากการตัดเหล็กข้ออ้อยให้ได้ความยาวระยะหนึ่งเมตร จากนั้นนำเหล็กข้ออ้อยระยะหนึ่งเมตรมาตัดแบ่งครึ่งให้เป็นสองท่อนในความยาวที่เท่ากัน วัดแต่ละเส้นให้ได้ความยาวห้าสิบเซนติเมตร นำเหล็กทั้งสองท่อนมาชั่งบนเครื่องชั่งน้ำหนัก และจดค่าของเหล็กไว้ จากนั้นเรามาหาพิกัด แอล ศูนย์ หรือเกจเลนจ์ โดยการเอาเวอร์เนียร์มาวัดระยะ แล้วขีดเส้นด้วยลิขิต จากนั้นเราทำการเอาตะปูมาตอกไว้ จากนั้นพอเราได้เหล็กทำการมาร์กจุดเรียบร้อยแล้ว เราทำการนำเหล็กที่เราจะทดลองไปเข้าเครื่องทดลอง
ได้พี่
เอ่อข้างบนเข้าไป
ดูดูให้หน่อยนะพี่ มา แกะใช่ไหม เดี๋ยวนะพี่เอาเอาลงอีกหน่อยเอาลง
เอาลงใช่ไหม
รอเอาลงอีกพี่ลงอีกรอพี่พอพอพอลงอีกพี่ลงอีก
มันมันหนีบเต็มสิบอ่าโอเคอ่ากดขึ้น set zero ทั้งสอง
อันนี้นะครับอันนี้ครับ
เออ ข้างบนข้างล่างเออ run เลย เป็นตัวจากสูตรของเด็กทั้งหมดไม่ได้เอาแบบดีๆมาก็โอเค ต้องเลือกใหม่ ครับ ครับ แล้วไงต่อ
อ่าแล้วก็ น้องก็ต้องตอบว่าอ้าวทำไมล่ะ
นี่คือกราฟที่ได้จากการทดลอง
พี่คุณมาออกก่อนที่คุณ
หมดแล้วกล้องหมดแล้ว
แค่เนี่ย อ๋อเป็นอะไร เสียงดังฟังอยู่ครบ
นั้นเราทำการทดลองซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จการทดลอง ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ